โทสะ โมหะ คิดว่าตัวเองมีพัฒนาการขึ้น บางครั้งรู้สึกจิตถูกบีบคั้นโดยไม่รู้สาเหตุ ขอคำแนะนำเพื่อการพัฒนาต่อด้วยค่ะ
จิตพัฒนาจริงนะ พัฒนาขึ้นเยอะเลย แล้วจิตก็มีกำลังมากขึ้นรู้สึกไหมมันเหมือนมันมีแรงนะ จิตไม่มีกล้ามเนื้อนะแต่มันแข็งแรงได้แปลก จิตมันมีแรงขึ้นมาแล้วล่ะขันธ์มันแยกได้แล้วล่ะ ต่อไปก็คือทำสม่ำเสมอ ทำถูกแล้วก็ทำให้สม่ำเสมอนะ ทำจนมันพอเลย ครูบาอาจารย์ท่านเทียบการปฏิบัติเป็นการกินข้าวนะ ว่ากินข้าวนะไม่ต้องมานั่ง คิดหรอกว่าจะกินเท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ย กินไป เดี๋ยวมันอิ่มแล้วมันก็รู้เองแหละ ไม่ใช่เรื่องยาก วันนี้8คนที่ส่งกันบ้านใช้ได้นะ มันต้องอย่างนี้สิถึงจะ เรียกว่าลูกศิษย์หลวงพ่อนะ คือปฏิบัติอ่ะ ถ้าไม่ปฏิบัติไม่ใช่ลูกศิษย์หลวงพ่อนะ แค่พวกขโมยฝัง ขโมยเยอะไหมในห้องนี้ ยกมือให้ดูหน่อยสิขโมยมีไหม ไปหัดทำซะ จะได้เลื่อนฐานะ ไม่งั้นก็เป็นพวกแอบมาฟังเทศหลวงพ่อเท่านั้นเอง ลงมือปฏิบัติไป แล้วเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงด้วยตัวของเราเอง เบอร์สองก็ใจหงุดหงิดใจท้อใจใจอะไรอย่างนี้นะรู้ทันไหม รู้ทัน วันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะ เนี่ยตั้งแต่ตรวจการบ้านที่นี่มานะมันมีวันเนี้ย แม่ที่เข้าตากรรมการทั้งหมดเลยนะ